สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราสองคน ดิฉันนางสาวณัฐวรรณ บุญส่ง พี่บีมค่ะ
และดิฉันนางสาวปภาวดี ป้อมหิน พี่แพนค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนจะมาพูดถึงสำนวนสุภาษิตคำพังเพย ว่าทั้งสามคำนี้มีความหมายและความแตกต่างกันอย่างไร
เอ๊ะน้องๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย
ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับความหมายของสำนวนกันนะคะ สำนวน หมายถึง ถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมานานแล้ว แต่มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายแฝงอยู่ ตัวอย่างสำนวน สำนวนแกะดำ มีความหมายว่า คนที่ทำอะไรผิดเพื่อนผิดฝูงในกลุ่มนั้นๆ ใช้ในทางที่ไม่ดี
เอ๊ะพี่แพนรู้ไหมว่าทำไมสำนวนแกะดำถึงจัดอยู่ในกลุ่มสำนวน
ที่สำนวนแกะดำจัดในกลุ่มสำนวนก็เพราะว่าเป็นสำนวนที่สั้นกระทัดรัดชวนให้คิดให้ตีความได้ไงล่ะ
ถัดมามารู้จักกับสุภาษิตกันดีกว่าค่ะ สุภาษิตหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความสั้นๆ กระทัดรัดจำง่าย แต่มีความหมายชัดเจนเป็นคติสอนใจ กล่าวถึงความจริงที่ยอมรับกันได้ และสืบทอดกันมาช้านานค่ะ ตัวอย่างสุภาษิต จอดเรือให้ดูฝั่ง จะนั่งให้ดูพื้น มีความหมายว่าจะทำกิจอันใดจะต้องพิจารณาให้รอบคอบ เพื่อความไม่ประมาทค่ะ
แล้วสุภาษิตนี้พี่บีมรู้ไหมว่าทำไมถึงจัดอยู่ในกลุ่มสุภาษิตล่ะคะ
ก็เพราะสุภาษิตนี้มีความหมายไม่ตรงตัวแฝงคติสอนใจในเรื่องของความรอบคอบ ว่าจะทำอะไรให้คิดวางแผนให้ดีก่อนทำค่ะ
เรามาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้ว นั่นก็คือคำพังเพยนั่นเอง คำพังเพย หมายถึง ถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบทอดกันมาช้านาน โดยกล่าวเป็นกลางๆ เพื่อให้ตีความเข้ากับเรื่อง ตัวอย่างคำพังเพย งมเข็มในมหาสมุทร มีความหมายว่า ค้นหาสิ่งที่ยากจะค้นหาได้ หรือทำกิจที่สำเร็จได้ยาก
เอ๊ะแล้วคำพังเพยนี้ล่ะพี่แพนทำไมถึงจัดอยู่ในกลุ่มคำพังเพย
ก็เพราะว่าคำพังเพยเป็นการกล่าวกลางๆ เพื่อให้ตีความให้เข้ากับเรื่อง และเป็นการกล่าวติชม ในเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์หรือเป็นไปไม่ได้นั่นเองค่ะ
จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตว่าทั้ง 3 คำนี้มีความแตกต่างกันน้อยมากๆเลยค่ะ แต่ข้อสังเกตที่สามารถแยกกันได้คือ สำนวนจะมีถ้อยคำที่สั้น กระชับ และมีความหมายไม่ตรงตัว สุภาษิตมักเป็นคำคล้องจอง ให้คติสอนใจ และเป็นถ้อยคำที่กล่าวมาช้านานค่ะ และสุดท้ายนะคะคือคำพังเพย มักจะสังเกตจากถ้อยคำที่กล่าวเป็นกลาง มีการติชม หรือแสดงความคิดเห็น จบกันแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ